น้ำตกปุญญบาลยุคปรับปรุงใหม่ครับ นี่ พาท่านผู้ชมรีวิว ที่จอดรถนะครับ เราอยู่ที่ลานจอดรถ เรากำลังเดินใต้สะพานมาที่น้ำตกปุญญบาลนี่ สวยงามมาก ระหว่างเดินไปเราก็จะเก็บภาพนิ่งไปด้วยครับ ไปกัน สวยงามมาก เป็นสะพานไม้สวยงามมากเลย สะพานมีความคลาสสิกมาก แล้วก็ พออยู่ใต้สะพานปูน เราก็จะไม่ร้อนแล้วล่ะ เดินแค่สองนาทีครับ เราก็จะมาถึงหน้าน้ำตกแล้ว มีสกายวอล์กด้วย ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกัน นี่ สวยงามมาก ที่จอดรถสะดวกสบาย มาถึงที่จำหน่ายตั๋วแล้ว เก็บค่าบริการ จุดเช็คอินด้วย ค่าตั๋วเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบบาทค่ะผู้สูงอายุเข้าฟรีค่ะ
ยี่สิบบาทผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ ยี่สิบ เด็ก สิบบาท ผู้สูงอายุฟรี เด็กอายุต่ำกว่า สาม ขวบเข้าฟรีค่ะ
ต่างชาติเท่าไหร่เอ่ย
ต่างชาติผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย เด็ก สิบบาทค่ะ
รถยนต์ลา
เอ๊ย เด็กห้าสิบ บาท เด็ก ห้าสิบ บาท
แล้ว มาถึงที่นี่มีอะไรเที่ยวบ้าง แนะนำหน่อยเร็ว
อ๋อ ที่นี่เหรอคะ ก็อย่างที่นี่ถ้าเกิดว่า อ่า นักท่องเที่ยวนะคะ ซื้อเป็นบัตรแบบนี้ใช่ไหมคะ ของเราเนี่ยจะเที่ยวได้ทั้งหมด สาม ที่ด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีที่นี่น้ำตกบุญญาบาล แล้วก็ไปทางฝั่งโน้นค่ะ ไปท่าเรือฝั่งโน้นก็จะมีจุดชมวิวเขาคอม้า จะเป็นวิวแบบนี้ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ ถ้าเป็นตอนเย็นก็จะวิวประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ มันจะขึ้นไปบนภูเขาเลยใช่ไหม
ใช่จะเห็นวิวเป็นทะเล แล้วก็ภูเขาฝั่งพม่าค่ะ
ใช้บัตรนี้ไปเที่ยวได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นบ่อน้ำร้อนหาดยายในอำเภอละอุ่นค่ะ
แล้วไป
จะอยู่ต่างอำเภอ แต่ว่ามันอยู่ในเขตรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีค่ะ
อืม
จะไปได้สามที่
แล้วที่นี่มีอะไรพิเศษบ้าง
ที่นี่ก็จะมีน้ำตกค่ะ ทำ ของเราจะมี สาม ชั้น อันนี้คือชั้นที่
ครับ
หนึ่ง
ครับ
นะคะ แล้วก็ชั้นที่ สอง ก็จะ แต่ว่าตอนนี้น้ำจะไม่เยอะเหมือนในรูปนะคะ เพราะว่ามันฝนไม่ค่อยได้ตกช่วงนี้เนี่ยค่ะ
ครับ
นี่จะเป็นชั้นที่ สอง
ทั้งหมดสามชั้นเราขึ้นไปได้ทั้งสามชั้นเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่เรามีบันไดให้ค่ะ ทางด้านหลังจะมีบันไดขึ้น
ขึ้นไปชั้นบนเลย
ใช่ มีทำบันไดไว้ให้เรียบร้อย
แต่ชั้นนี้จะเป็นสูงที่สุดใช่ไหม
อ่า ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่น้ำตกสูง แล้วก็น้ำเยอะ ข้างบนน้ำจะน้อยกว่านี้นิดหนึ่ง
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไปต่อครับ ด้านบนก็จะเป็นร้านกาแฟ อุ้ย เราเจอพี่น้อยทวีลาภด้วย พี่น้อยมาจากไหน
มาจากชุมพรครับ
แล้วเป็นไงบ้าง คนชุมพรพอมาระนองแล้วเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับก็สวยดีไม่ได้มานานแล้วรู้สึกเขาปรับปรุงใหม่หมดเลย แล้วดีอย่างที่ว่าสองคนไม่ต้องเสียค่าเช่าค่าเข้าครับ เกินหกสิบแล้วไม่ต้องเสียค่าฮะ
เที่ยวฟรี
ปกติจะเสียตลอดที่นี่ไม่ต้องเสียเขาบอกว่าเกินหกสิบแล้วก็ไม่ต้องเสีย
ทั่วไทย โอ้ไอ้นี่เขาทำไว้ดีนะ
ดีนั่งห้อยขาได้เลยเนี่ย ห้อยขากินแฟร์ อืมเขาทำใหม่เยอะ คนก็มาเที่ยวกันนะครับ วันหยุด